ค่ะพระบรมธาตุเจดีย์ตอนนี้ก็น่าจะสร้างไปได้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองนะคะ น่าถือว่าเป็น พระบรมธาตุเจดีย์ที่สร้างแบบแบบง่ายนะคะแล้วก็ไม่ต้องมี ลวดลายอะไรมากนะคะ แล้วก็ มี องค์นาคราชนะคะประมาณสอง นะสองตนนะคะ ที่ได้มาตั้งเอาไว้ในพระบรมธาตุเจดีย์ศรีชุมพลแห่งนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระสัตนาคราชนะคะเป็นนาคราชที่เป็นนาคเนี่ยฮะที่ ใหญ่กว่านาคทั้งปวงนะคะซึ่งถือว่าเป็น นาคที่บำเพ็ญตบะมานับพันปีนะคะแล้วก็มีฤทธิ์มากแล้วก็ มีอำนาจนะคะค่อนข้างมากทีเดียวนะคะเพราะว่า เมื่อท่านจะแปลงกายหรือจะทำการ กระทำแสดงอิทธิฤทธิ์อย่างไรนะคะก็ย่อมจะสะเทือนฟ้าสะเทือนดินอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือพญาสันตนาคราชนะคะ สวยงามนะคะ